การ์ตูน Sakura Mahou เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนชีวิตครั้งใหม่ของยัยคนอกหัก สำหรับตอนเดียวจบตอนนี้นะครับ ก็ขอมีรวมหัวข้อสาวน้อยอกหัก แล้วก็หัวข้อฉันเป็นสาวน้อยที่อกหักมาจากผู้ชายแต่จะเป็นยังไงก็ตามไปดูกันเลย พี่น้ำว่าน้ำจะไม่ทนต่อไปแล้วนะ พี่น่ะ พี่ทำไมอะฟ้า ก็พี่จะเป็นแบบนี้ มันเป็นอะไรไหม พี่ไปทำงานมา พี่ก็เหนื่อยเป็นนะน้ำ แล้วกลับบ้านมาก็ต้องทนฟังน้ำด่าอีกเนี่ย อ้าวทำงาน นี่น่ะเหรอชุดทำงานของพี่ อย่าคิดว่าน้ำไม่รู้นะพี่ น้ำไปถามเพื่อนร่วมงานของพี่มาแล้ว เพื่อนร่วมงานของพี่บอกว่าพี่ไม่ได้เข้าบริษัท ตั้งแต่ที่พีกลับบ้านดึก พี่เป็นประธานบริษัทก็จริง แต่นิสัยแบบนี้ น้ำทนมาหลายครั้งแล้วนะ น้ำจะไม่ทนแล้ว น้ำอย่าไปนะ อย่าให้น้ำได้พูดบ่อยนะพี่ น้ำบอกหลายครั้งแล้วนะ ว่าน้ำทนมาหลายครั้งแล้ว ตอนเราเป็นแฟนกันใหม่ๆ น้ำก็บอกแล้วนี่ว่าห้ามให้พีมีแฟนคนอื่นนอกจากน้ำ แต่พีก็ไม่ยอมฟัง จบกันชีวิตของฉัน ฉันคงจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วสินะ
อ้าวนั่นเด็กสาวที่ไหนมานั่งตรงนี้คนเดียวน่ะ ฝนก็ตกซะด้วย หนูจ๊ะ หนูมานั่งทำอะไรตรงนี้คนเดียวน่ะ ฝนมันตกนะ แล้วพ่อกับแม่หรือว่าแฟนหนูไปไหนล่ะจ๊ะ
หนูไม่มีแฟนค่ะ แฟนหนูเขามีกิ๊ก หนูรับไม่ได้ หนูก็เลย คิดจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่
อ๋อจ้ะ น่าสงสารจริงๆ ไปอยู่คฤหาสน์ไปเป็นคนรับใช้ก่อนไหม
ก็ได้ค่ะ ยังไงหนูก็ไม่มีทางไปแล้วจริงๆ
นี่ดีนะที่นายใหญ่เขารับเข้ามาทำงานน่ะ
ดีจริงๆค่ะพี่ อ๋อ ห้องอาหารไปทางนี้ใช่ไหมคะ
นั่นแหละจ้ะ ไปช่วยพี่จัดโต๊ะหน่อยนะ
อ้าวว่าไงเธอน่ะแม่บ้านคนใหม่ที่คุณแม่รับเข้ามาใช่ไหม อ่ะเออใช่ค่ะ การที่จะเข้ามาเป็นแม่บ้านที่นี่ก็ต้องผ่านแบบทดสอบของฉันก่อนนะ เออแบบทดสอบก็คือไปทำอาหารมาให้ฉันทีสิพอดี ฉันกำลังหิวอยู่พอดีน่ะ แต่ท่านชายคะ ไม่ต้องมีแต่หรอกนะไปทำมาเร็วๆโอ้ย ฉันทำอะไรไม่เป็นหรอกนอกจากข้าวไข่เจียวมาม่าแล้วก็ ข้าวไข่เจียวหมูสับ ก็ทำมั่วๆไปก่อนแล้วกันเฮ้ยรับรองงานนี้คุณชายอร่อยเหาะแน่ๆ <laughs> หน้าตาก็ดูใช้ได้อยู่นะ สงสัยจะตั้งใจทำเต็มที่เพราะว่าอยากเป็นแม่บ้านที่นี่ใช่ไหมล่ะ ท่านชายคะ รีบทานก่อนนะคะอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวอาหารจะติดคอท่านชายเอา อ๋อขอบคุณที่เป็นห่วงแล้วกัน ขี้แตกปวดท้องโอ๊ยเธอใส่อะไรลงไปให้ฉันกินเนี่ยฮะน้ำ ขอประทานโทษนะคะท่านชายฉันทำเมนูหรูๆไม่เป็นฉันเจออะไรฉันก็ใส่ลงไปนั่นแหละ แล้วทำไมเธอไม่บอกล่ะว่าเธอทำอาหารไม่เป็น ก็กำลังจะบอกนะคะแต่ท่านชายพูดเอาพูดเอาว่าอยากให้ฉันทำโอ้ยฉันน่ะก็อยากจะหัวเราะนะคะ <laughs> คนไม่ฟังนี่เฮ้ย พูดแบบนี้หน่อยแน่มันน่าจับต้มเป็นสุกี้นะ จะคอยดูแล้วกันนะคะท่านชาย <laughs> ผมมาพบคุณน้ำครับ คุณน้ำอยู่ห้องหมายเลข2นะคะเดี๋ยวฉันให้กุญแจไปเปิดห้องค่ะ นี่ค่ะกุญแจ ขอบคุณมากๆนะคะคุณพยาบาล ไม่เป็นไรค่ะเป็นหน้าที่ของฉัน น้ำเธอจริงๆด้วยนะเธออย่าเพิ่งเป็นอะไรนะเรายังไม่ได้บอกคำนี้กับเธอเลยมันเป็นคำคำหนึ่งที่อาจจะสั้นไปหน่อยแต่เรายังไม่เคยให้กับเธอเลยคำคำนั้นคือ เรารักเธอนะแต่แค่ไม่กล้าบอก ไปเยี่ยมน้ำหน่อยดีกว่าได้ข่าวว่าถูกรถชน ตอนนี้น้ำได้ตายไปแล้วค่ะ เพราะว่าหัวใจของน้ำมันหายไปแล้วมันไปอยู่ที่ใครบางคนที่เป็นลูกของคุณหญิง ที่น้ำเป็นคนรับใช้อยู่ น้ำ พูดจริงๆนะ จริงค่ะ ผมอยากให้เวลานี้ยาวนานไปเป็นร้อยปีพันปีล้านปียังได้เลย โอ้โหคุณชายเวอร์เกินไปหรือเปล่าคะเนี่ยเฮ้ยพูดอะไรเวอร์วังจริงๆอะแต่ว่ามันก็จริงอะเนาะ และแน่นอน ค่ะ ชีวิตของฉันแล้วก็คุณชายเป็นไปอย่างราบรื่น ส่วนแฟนเก่าของฉันน่ะ ไม่ต้องไปพูดถึงนะคะ เขาอะเป็นคนเจ้าชู้ ฉันไม่ชอบเขาเท่าไหร่เลย ว่าจะมาเยี่ยม แต่ว่าก็ทำดีแล้วล่ะนะ คุณลูกชาย <laughs> อะแฮมอะแฮมสำหรับใครที่กำลังรอซีรีส์นะ ก็ต้องรอต่อไปนะครับสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ